ดีครับผม โอ้ทัวร์ลงอีกแล้ว ทัวร์ลงคันที่สองแล้วนะครับผมของวันนี้ เอฟ ซี ลุงหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผม ทัวร์ลงทัวร์ลง
ใจละลายเด้อพี่น้องคนไปจากสปปลาวเด้อขอบคุณครับขอบคุณที่ ทีลงมาแล้วนะจ๊ะ
อืม
พี่น้องป้องไปครับจาก ยู เอส เอ เด้อทัวร์มาทัวร์มาส้มแบ้
มี YouTube ทัวร์มาครับผม
วิ่งจะได้พอ ส้มแบ้
สวัสดีครับแอดชิดครับ
วัวปุจาเนาะ ไป
นี่ครับดูดูดู
มาบังกันยังไงวะ โอ้หมอนี่ไว้
จะมาอยู่ติ
มาอยู่มาอยู่
พี่สวัสดีครับ
มาอยู่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไปใส่มากคือหาเห็น
นี่นะครับแอดชิดตากแฝนะ
นอนเว้นอยู่หลังบ้านครับ
ว้า
ครับ เราเราบอกค่อยไลฟ์นะครับช่วงนี้เราทำ
ใส่แมสเราเราเราต้องใส่แมสนะใส่แมสนะ
ครับผมอันนี้ทัวร์ก็ มีมาเรื่อยนะครับ เมื่อเช้าก็มาคันหนึ่งนี่ก็เป็นคันที่สองแล้วของวันนี้นะ โอ้อันนี้มาจากประจวบคีรีขันธ์
ไปไปไปแล้วก็ ผมไม่ได้ใส่แมสอ่ะ
อืม โอ้มีบักซีดาด้วย
ไม่ได้ใส่แมสอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผมมาแต่ทางไหนเนาะครับ มาแต่ใส่เนาะ มาแต่ประจวบคีรีขันธ์เลยครับผมมาแต่ประจวบเลย
โอ้มาจากประจวบนะครับโอ้ทัวร์มาคันใหญ่
มาแต่ประจวบคีรีขันธ์เลยครับผมมาทัวร์หนึ่งคันรถเลย พยายามใส่แมสเนาะ
โจไปไหนมา
โดโจใส่แมสด้วยโจใส่แมสด้วย
<laughs> โจไปใส่มา เอ่อตัว top นะครับ
เลี้ยงน้ำปลา
top five นะครับ top five
ครับคุณแม่จ้าขอบคุณครับ บ้านโมทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร top five ครับผม
สวัสดีเจ้าร้อนเขามาจาก
โจนะครับผม
อยากเจอลิง
โอ้เอฟ
แมสนะครับแมสเนาะ
ซีเอฟ ซี
ป้าออกมารับแขก แมสลุงเนาะชวน
โอ้ทัวร์มาทัวร์มานะครับทัวร์มา
นอกเออใส่แมสด้วย ต้องได้ระวังเด้อ
มา มาไหว้พ่อปู่ปาริจิตนะครับผม
ขอบคุณแม่ยินดีด้วยนะขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดียามบ่ายครับผม ใส่กันเนาะใส่แมสกันทุกคนเด้อเนาะ ต้องมีแมสติดตัวตลอดนะสวัสดีครับผมสวัสดีที่นี่หนาวโอ้ยอยู่ใส่หนาวครับผม
ครับผม
บอกผมเนี่ยผมจะไปอยู่น้ำเด้
คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ในหนาวจะไปอยู่ดีเด้
นี่ครับทัวร์มาก็ มาขอถ่ายรูปกับลุงนะครับ ครับเจอครับ เอฟ ซี มาจากประจวบนะครับ มานั่งรถทัวร์ได้ครับผมได้ครับ
ไม่มีคนดูเลยครับตรง
พี่เจทำอะไรลุงพลนะลุงพลคุยเลยดิ
มากดไลค์ลุงพลหน่อยกดไลค์ลุงพลหน่อย
ให้คุยกับลุงพลเลยดิ ป้าถาม
ป้าคุยอ่ะ
อ่า
คุยว่าไงอ่ะ สู้ๆนะ คนให้กำลังใจเป็นไง ความอะไรนะความตลอดเลยตามอยู่นะคะ ไม่ได้เลยบอกเลย บอกเลยว่าวันนี้ต้องมาบ้าน ไม่ได้ คุณยายลุกจากเตียงไม่ได้
ได้ครับได้ครับ ครับผม เอฟ ซี มาจากประจวบนะครับผม มาจากหัวหินนะครับหนึ่งคันรถนะครับผมมารถทัวร์หนึ่งคันรถเลย เพื่อมาขอถ่ายรูปลุง นะครับมาให้กำลังใจลุงนะครับผมครับผม